สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินตำส้มนำกัน ส้มบักนัดจ้า กลางเว็น
จ้า ตำบักนัด
อยากกินตำส้ม
จ้า
กินส้มบักนัดเด้อจ้า
มาจ้า มา มา ตำบักนัดจ้า ตำบักนัด
แซ่บ ตำใส่บักสีดาจ้ะ
มาพี่น้องมา โอ้ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย